ใหญ่ ไม่โดนได้ไงวะ โอ้ กัดทั้งคืนเลยตัวนี้ ตัวนี้มันกัดไม่โดนนะตอนแรกมันกัดไม่โดนปุ๊บลดคันลงแล้วมันไปกินใต้น้ำเลย ดูกบยาง ZAGO วันนี้นะครับ กบยาง ZAGO นี่ใช้ตัวเดียวเลยนะ ดูเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ดู อืม ตัวนี้นะครับเนื้อยางอย่างที่เราบอก ไอ อืม เนื้อยางมันบางนะแต่มันไม่ขาดง่ายเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าปุ่มกันสวะเนี่ยเราทำไว้หนาอย่างหนาเลยก็คือบางก็บางจริงแต่ว่ามันขาดยากนะครับเพราะว่าปุ่มกันสวะมันหนาแล้ววัดปลาติดดีมากเลยวันนี้ไม่พลาดเลยนะครับ ไงตัวที่เราเล็งไว้ ขยับที่สองที่สามที่แล้ว ใส่ดีอีกแล้ว โอ้ตัวนี้กัดไกลมากเลยนะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรกนะที่ติดปลายปากนี่ นี่ กับ ZAGO นะครับวันนี้ใช้ตัวเดียวเลย ยังไม่ขาดเลยนะครับ อืม ฝากด้วยนะครับกับกบยาง ZAGO นะครับมีห้าสีนะครับเดี๋ยวรออุดหนุนกันได้เลยนะครับแล้วก็คันมาเซียบีทนะครับ เอ่อมาสายก็เป็นมาเซียแบ็กกิตนะครับโอเค ฝากด้วยนะครับ โอ้โดนจนได้โดนจนได้ โดนจนได้ โอ้ติดนิดเดียวตัวนี้ โอ้โหมันพยายามกัดหลายทีมาก โอ้โห ดันมาอย่างสวยเลยอ่ะตัวเนี้ย อืม ฝากด้วยนะครับกบยาง ZAGO มาอีกหนึ่งเสร็จไปหนึ่ง คันมาเซียบีทแล้วก็สายมาเซียแบ็กกิตนะครับฝากด้วยโอ้โหตัวนี้ยังสวย กัดสวยด้วยดันมากัดไปทีนึงแล้วก็ดันมาอีกสองทีนะครับโอเค กัดอย่างแม่นอ่ะ ลงคอไปเลยอ่ะ โอ้กัดอย่างแม่นอ่ะลงคอไปเลยอ่ะ ขนาดลมแรงๆนะเรียกมันออกมาได้อ่ะ อืม อุ้ย ลงคอไปเลย กับกบยาง ZAGO นะครับไซส์สวยด้วย โอ้โหสุดยอดเลยวันนี้ หลายตัวมาก <laughs> กล้องไม่เห็นแน่เลยตัวนี้ เพราะมันกัดอยู่หลังหญ้า กล้องไม่เห็นแน่เลยติดสายปากนิดเดียวหลุดก็หลุดไปจบเลยนี่ไม่หลุดเว้ย มันไม่หลุดเว้ย มันกัดตอนถึงขอบหญ้าแล้วนะครับ แต่ไม่หลุดนะทะลุ นี่ ยาง ZAGO นี่ตัวเดียวเลยนะโอ้โห ไป นี่มันขยับให้เห็นนะ มันขยับให้เห็นมันขยับให้เห็น โอ้ตัวสวยอีกแล้วปุ๊บ ไม่ตัวนี้มันขยับให้เห็นนะตีไต่ม้วนกัดเลย อืม ดู เต็มปากทุกตัว ดู เต็มปากทุกตัว ดูครับ อืมเต็มปากทุกตัว วัดอุ้ย กบยาง ZAGO นะครับตัวใหม่ของเรานะครับแล้วก็คันมาเซียบีทนะครับนี่ คันมาเซียบีทแปดสิบเจ็ดนะที่ผมใช้แล้วก็แบ็กกิต พี สอง นะครับฝากด้วย ทั้งอุปกรณ์ทั้งเหยื่อนะครับโอเค น่าจะโดนนะ โอ้ไม่ตัว โอ้ลมแรงนะครับตียาก ตีไม่เข้าเป้าหมายเห็นปลาจิบก็ตีไม่ตรง แต่ว่ายังกินนะ ตีมั่วตีไล่ไปเรื่อยๆนะครับกับกบยาง ZAGO นะครับ ตัวนี้ต้องฝากไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นกบยางตัวใหม่ของเรานะครับก็ปรับมาทุกอย่างนะครับทั้งเป็นโม เอ่อโม สาม ดี นะครับออกแบบ สาม ดี ก็คือตัวแต่ละตัวเนี่ยเหยื่อออกมาค่อนข้างเป๊ะนะครับแล้วก็พวกน้ำยางนะครับน้ำยางก็ปรับให้บางกว่าเดิมน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับ แล้วก็ขนาดความยาว สามจุดห้า เซนนะครับขนาดดีที่สุดก็ว่าได้นะครับสำหรับการตีปลาช่อนเล็ก กว่านี้ก็ดีนะครับปลาก็กัดดีแต่ว่ามันจะ ทำน้ำหนักไม่ได้เหมือนตัวขนาด สามจุดห้า นะครับก็ตัวนี้ใช้ดีมากนะครับวันนี้ก็มาทำคลิปก็ ปลาได้ไปน่าจะเกือบยี่สิบตัวเนาะ น่าจะเกือบยี่สิบตัวก็กัดสวยๆ เออหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับก็วันนี้ก็เปิดตัวใหม่แล้วก็มาทำคลิปกันใหม่เลยนะครับฝากติดตามด้วยทุกช่องทางนะครับของ PIKOOK เรือใบนะครับ แล้วก็ฝากติดตามกบยางตัวใหม่นะครับเจ้ากบยาง ZAGO ตัวนี้นะครับราคาประหยัดราคาแค่เจ็ดสิบห้าบาทนะครับ ส่วนคันที่ผมใช้นะครับเป็นคันมาเซียบีทนะครับเวทแปดสิบเจ็ดสำหรับปลาช่อนนะแล้วก็สายมาเซียแบ็กกิตนะครับ พี อี สอง กำลังดีเลยสวยๆนะครับวันนี้ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับกบยาง ZAGO นะครับกำลังจะวางขายนะครับโอเค